กายบ้านกุดน้ำใสมาแล้ว เส้นทางยังมีขี้ตมอยู่ จะมุ่งหน้าไปที่บ้านท่าแห่
ไปแล้วหัวหน้าพอดีเนาะ
มาแต่ไส
โอ้ยมาซื้อปุ๋ยบ่มี
บุมี
ปุ๋ยไปเชื่อหน้าเข้าบุรีว่าอะไร
โอ้
หน้าเรื่องเช้า บ่ได้เกี่ยวแล้วตัวไม่ใช่ปุ๋ย
เป็นอะไรมันแดง
แดงฉลายน้ำยืดได้ผลหลายละ
โอ้ติดหัวหน้า
ได้ไปบ้านพร้าวอะไรแบบนี้
โอเคโอเค คือว่าคนเรื่องเคยอยู่ที่บ้าน กุดน้ำใสท่านผู้ชมเพิ่นมาซื้อปุ๋ยไปบ้านเข้านา ส่วนก็จะเป็น ฤดูฝนตก นี่แหละเส้นทาง ยากพอสมควรอยู่ได้รถจักรได้ จังใดก็อย่าเฮาต้องสู้ๆท่านผู้ชมสู้ๆไปนำกัน
อ๋อมาถามผู้ชมอ้าวเมื่อซำนี้บ่จานจักหลังคามีนี่
อันนี้เป็นบ้านนี้
นี่เป็นบ้านน้อยบ่
กะบ่ได้น้อยใหญ่เติบซำนี้นะประมาณ20นี่แหละ20หลังคา
บ่
ยาวๆตัวหน้าไป มันจะเป็นสองหมู่บ้านนะ
ทางหน้า
จะเป็นสองหมู่บ้าน
แต่ว่าบ้าน
ข้างหน้าก็เป็นบ้านไทเฮอันนี้ก็เป็นบ้านไทเฮเพิ่นจะฮ้องกัน ตัวที่บ้านไทเฮเหนือไทเฮใต้
อ๋อ
สองหมู่บ้าน มันอย่างเด้
ชี้เข้า
โอ้ยสีเข้าเนาะ <laughs> โอ้สะดวกสบายเลยเพิ่นกะเอาใส่นิ้วๆไปสบายทำผสมบ่ได้แบกบ่ได้หาม นี่บรรยากาศบ้านไทเฮ
ชุดละบ่
เออสุดอยู่นี่แหละ
นี่เลย
นี่ ข้างหน้ากับบ้านไทเฮอีก
วะ
แม่นไทเฮไทเฮสองบ่อนะ
อ๋อ
ไทเฮใต้ไทเฮเหนือ
อ๋อถือว่าเดินทางมาไกลเติบท่านผู้ชมไป มันเป็นทางแดงมากเกือบ แม่นบ่จ๊ะ
แม่นแม่ 3-4 ชั่วโมงกว่าๆเราเดินทางมา เดินทางไป บ้านข้างหน้า ไทย วิถีชีวิตของ หมู่บ้านให้ FC ได้เบิ่ง สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้เรา จะเลาะบ้านไทแฮท่านผู้ชม ก็มีหัวหน้าทีมอีกผู้หนึ่ง บ้านนี้จะเป็นบ้านท่าแห่ขึ้นกับเมืองไชบัวทอง บ่าย รวมไปรวมมาจักหลังคาอยู่บ้าน
อยู่บ้านเฮาเนี่ยบ่
แม่น
40ปลายหลังคารวมทั้งบ้านใต้และ เท่าใด60หลังคา แต่ว่ามันเป็น
อ๋อ
แต่ก็เขาแยกเป็นบ้านน้อยตัวคนที่บ้านใหญ่บัดนี้เขาให้ขึ้นบ้านเดียวเลย
อ๋อ
โครงการของยามมารวมอยู่นี่บ้านนี้เลย นะ
โอ้เฮือนเพิ่นยังมุงแปนเนาะทรงโบราณยังมีอยู่เนาะ ยังมีอยู่เนาะมุงแปนเย็นเด้มุงแปนเย็นดีเย็นดี
นี่
ไอ้
อยากเบิ่งเนาะเฮือนเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่เฮือน
นี่ครับโครงการนี่เลย กบเลี้ยงกบ
อันนี้ มันหยัง
เลี้ยงกบโครงการเลี้ยงกบ
โอ้ยเลี้ยงกบเนาะ จานกบจาน
เขามาส่งเสริมบ้านให้เลี้ยงกบ
ไปลักกบไปเฮา
มีโครงการเลี้ยงกบโอ้
<laughs> โอ
โครง้การ
เป็นตาแซ่บเท่านี้น่ะ
ย กบกบกบ3
เนาะจาน
ตัวโลเนาะ4 ตัวโลเนาะ
แม่นล่ะ
โครงการเลี้ยงกบเพิ่นเอามาให้เลี้ยงบ่
แม่นมื้อนี้เขาเฮ็ดจังได๋โครงการเลี้ยงกบเลี้ยงปลา
อ๋อ
เพิ่นมาพัฒนาบ้านเฮาเนาะให้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากการอยู่การกิน
สาวน้อยท่านผู้ชม โอ้กบ
ยาน
ประมาณจักเดือนนี่ซั่น
ฮะ
เฮาเลี้ยงประมาณจักเดือน
อันนี้บ่
แม่น
ประมาณเท่าใดข้อยก็บ่รู้จักเด้อ3เดือนน่ะบ่ 3-4 เดือนนี่แหละส่ำนี้แหละ
ประมาณ 3-4 เดือนโอ้ใหญ่ไปเนาะ
เพราะว่าเขาเลี้ยงถึกสูตรมาเลี้ยงหัวหาน หลายปลาดุก
หลายเนาะ
เขาเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงกบ
ปลาดุกก็มีบ่
เลี้ยงไก่เลี้ยงแบ โครงการ
โครงการ
เป็ดมีแต่เดี๋ยวนี้เขาปิดแล้วแบนะ เพราะทางเมืองบ่ปิดทางบ้านเขาปิดเอง
โอ้ เพิ่นบ่ให้เลี้ยงเนาะ
เพราะว่าปลูกมันต้นเกี่ยวกับมันต้นผลกระทบมันต้น
โอ
เนี่ยพอเท่านี้ก็ถึกครับโครงการไปอบรมโครงการเพิ่นนี่ก็เด้
้ บรรยากาศ โอ
เพิ่นได้รับโครงการเด้
้
เมืองไชบัวทองเนาะ
สบายดีพ่อ
ไปใช่พ่อ
สบายดี
ไปดี
อยู่ไปพุ่นไปบนเขาเฮ็ดอันนั้น
ไปเบิ่งอันนั้นว่าโครงการเลี้ยงกบเพิ่นว่า
โครงการเลย
เจ้า
โอ้โดย
พักผ่อน
ในหมู่บ้านเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ มีโครงการจากเมืองเพิ่นว่า เข้ามา
โอ้ควายตัวบ้าใหญ่
กบเลี้ยงปลา
งาม เพิ่นได้เลี้ยงหมดบ่นี่
ฮะ
เป็นงัวเป็นควายเลี้ยงหมดคู่โตเลย
เลี้ยงหมดคูโต
ล่ามคู่โตเลย
ลามแล้วก็
นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะบ้านท่าแห่
แบบนี้แหละ
อันนี้เด้เป็นเฮือนบ่นี่
ใช้เวลา
เราเข้า
เมืองท่าแขก
ฮะ
เราเข้า
เราเข้าบ่
ประมาณครึ่งมื้อ
ค่อยว่าเป็นเฮือนคือว่าใหญ่แท้
เอาใหญ่เลย
เป็นบ้าน
มันมีไม้แต่เก่าตะกี้เนาะ
โอ
เดี๋ยว้นี้มันบ่มีไม้แล้วเดี๋ยวนี้
ไชบัวทองเนาะพามาท่านผู้ชม
ฮะ
เป็นบ้าน
เปลี่ยนอะไร
คนลาว
ที่สองของสุดท้าย
คือเปลี่ยน
<laughs> คือบ่ ลาวคือเวียดบ่อ๋อ
ชื่อหยังไง
เต้น
ไอติน
เห็นแต่หลังคามัน
ไอตินพาเลาะโอ้สุดยอดเลย
เห็นแต่พอเรา
เห็นแต่พ่อลาวไปหาพ่อลาวเลย
ไปทำฮอดพอเท่าบ่
น้องๆอยู่
นั่นเขานั่งกินเหล้านั่งซุ่มกินเหล้า
โอ้
ก็คมนึง
เฮ็ดหยังเด้แม่ตู้ ฮูดีอยู่บ่ลาวบ่
คำวง ฮะ
ลาวฮูดีอยู่บ่แม่ตู้
บ่ฮู้ดีปานใดแต่ว่าถามตอบได้อยู่
โอ้
ไปด้วยกันบ่
เฮ็ดหยังยาย ฮะ เกี่ยวเขามาก
โอ้เพิ่นยังใส่อุใส่เองโอ้เย็นดีจังนี่เด้อ อันนี้เพิ่นนั่นบ่ซื้อเอาเองบ่เพิ่น
ซื้อเอาเองมันมาจากนอกบกแต่เก่าพุ่นแหล้ว
โอ
อยู่น้ำไผ้นี่
แต่เก่าแต่กี้เนาะ
อยู่น้ำลูก
อืม
ลูกชายลูกชาย
อยู่น้ำลูกชาย
อยู่ลูกชาย
เที่ยวเขามากบ่ยาย เที่ยวเขามาก <laughs> สบายดีเนาะ
เราอยู่นำไผลาว
อยู่นำลูกชายเราก็
โอ้อยู่ลูกสาวลูกชายบ่ลูกชายเนาะ
ลูกชายลูกสาว
อ๋อลูกไผ่ลูกชาย
หลาน
หลาน อยู่นำลูกนำหลานเนาะไปใส่หมดละลูกหลาน
อยู่กับลูก
เอออยู่ลูกนำหลานเนาะ
โอ้ยสาธุ
ลูกลูกเต้าก็บ่มีหลาย
ให้จะร่ำจะรวยให้อยู่ดีเพก็ให้ร่ำให้รวย
เฮ็ดมากเที่ยวยายเอ้ย
ให้อยู่ดีเพให้บันให้ยืนจะทุกเลย
โดยลูกก็บ่มีหลาย
เออ
<laughs> มีแต่ซ้ำนี่แม่เอ้ย
ตายละลูกเอ้ยขอ ดิคือน้ำตาลกิน
ไม่เท่าซื้อหยังก็ไม่เท่าน่ะ
เออ
ซื้อหยังไม่เท่า
ซื้อน้ำตาลกินเถอะเขา
บ่ซื้อของไม่เท่านะ
ซื้อของแม่ซื้อของเจ้าซื้อหยังวะ
เจ้าซื้อหยัง
อีเครื่องอีเครื่องอีเครื่อง อีเครื่อง
ไม่เท่าเครื่อง
เออ
อ๋อไม่เท่าเครื่องเนาะ
เออ
โอ้จักปีแล้วไม่เท่า
โอ้ได้7 ปี8 ปีเลย9 ปีเลยแหละ
อ๋อ
ลูกชายก็ ที่คนหักคนแล้ว
โอ้จักปีก็
เออ10ยังชอดชก9 ปีแล้ว
อ๋อ
ฮอด70 ปีบ่จะฮอดบ่
ยังทอด9 ปีเลยแหละไป ลูกเอ้ย
90 ปี
9 ปีเลยแหละไป
โอ้ บ่แม่นบ่90 ปี
บ่9 ปี
โอ้ ลูกจักปีลูกซะ ลูกชาย
โอ้ ลูกชายนี่ก็ยังเท่าแล้ว ลูกชายพูดก็ยังเท่าแล้ว
โอ้ ว่าลูกสาวแต่ว่าลูกชายแล้วยังสองคนอยากเท่ามันละได้
เออ ลูกชายก็เท่าแล้ว
โอ้ประมาณจักปีลูกสาวลูกชายเจ้า
7 ปี8 ปีเลยเนี่ย ยัง7 ปีเลย8 ปี
เจ้าเราอยู่นำลูกผู้ที่เท่าเหรอผู้ที่หนึ่งผู้ที่สอง
ผู้ที่หนึ่ง
ผู้ที่หนึ่ง โอ้ผู้ที่หนึ่งเนาะ เขาเจ้าไปหาอยู่หากินหมดบ่แม่ เขาไปไส
เขาไปเล่น
โอ้เขาไปลิน
ไปชุมเลย
ไปซุ่ม
ไปชุมที่พุ่นเลยดิ
อ๋อ
ลูกเพอดิ
จะประมาณนี้ละเงินของแม่ตู้ เพิ่นอยู่นำลูก อยู่นำลูกชายลูกชายกก
เออใส่กก
ลูกชายกกเนาะ
เออ
ลงเฮือนลงซ่านไปนี่เป็นนั้นยังได้บ่เจ้ายังเห็นหุ่งคักแจ้งอยู่บ่
โอ้โหแจ้งเลยคอยไป ลงเหิดก็คอยไปคอยย่าง
เห็นแจ้งอยู่บ่
บ่แจ้งได้
เห็นมัวๆบ่
เออ มัวอยู่
อ๋อ เห็นมัวๆอยู่เนาะ
เออ
อันนี้เป็นบ้านเก่าบ้านเดิมหรือบ่แม่
เฮ้อ
บ้านเป็นบ้านเก่าบ้านเดิมหรือบ่
เออ มันก็บัดนั่น
อ๋อ ประมาณจักปีแล้วอยู่บ้านนี่แม่
โว้ยมันก็ฮอดชาวปีแล้ว กลัวแหละ ป่านนี้ กลัวแล้วชาวปี
เออ
เออ
<laughs> โอ้ต้นมะฮุ่งเจ้าเนาะ
อืม
โอ้ดกแท้
หงลูกเพอดีหลาย
เออดกปานนี้ได้ขายบ่
จักแล้ว
มะฮุ่งนี่
ก็รู้จักเขา
บ่จักนำเขาเนาะ
เออ
<laughs> เออเอาขอบใจได้แม่ตู้เด้อลูกไปก่อนเด้อ
เอออยู่ดีเพลงลูกเอ้ยให้บันเลยยืน <laughs>
โดย จะประมาณนี้ แม่ตู้เพิ่นไกลมา
เออ
เพิ่นเลย โยมมือของเงินนำ กับบ่มีหลายท่านผู้ชมให้พอที่ให้ได้นะ ประมาณนั้น